สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาเลาะ ตลาดเจริญศรี ทุเรียนมีแต่สวยๆ สวยมาก โลละร้อย โลละร้อยถึงร้อยหกสิบ ได้แล้วสามถุงกำลังเดินไปข้างหน้า จะกินให้เมาไปเลย ได้กินเผื่อนะคะเพื่อนๆ บ่มีมัน
ส่วนมากจะเป็นไซส์แบบอันนี้ประมาณสองสามโล เนี่ยถามเขาดูว่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะทุเรียน ได้มาในราคาโลละหนึ่งร้อยกับร้อยสามสิบบาทนะครับ เป็นทุเรียน ออกจะจิ๋วๆหน่อย หมอนทองนะครับ
ครับผมครับผม เดี๋ยวแม่ใส่ตรงนี้กัน ไม่ใส่นะ ไม่ใช่
ก็ประมาณไซส์เนี้ย
สะอาด
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะเป็นโลละ
สะอาด
โลละร้อยแล้วแหละ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอย่าบังสิ ไม่เห็น
ดูเหมือน
เล็บอีกคมเหรอ
สุกมากนะแต่จริงๆแล้วเขาก็ยังไม่ได้สุกมากนะครับยังไม่เละ
โอ้ดีนะคมนี่ดิ คมเลย คมมากเลย เดี๋ยว นี่จะกินเอากรรไกรตัดเลย ตัดเล็บมันคมมากดูมันจะเป็นบาด เดี๋ยวมันบาดมือก็
ทุเรียนจิ๋ว อันนี้ อันนี้ก็โลละร้อยเหมือนกันนะ เนื้อสวยมาก
คิดว่าฝนตกก็ไม่มีฝนตกเนี่ยเนาะ ไปตั้งตรงคือเปียกคือฝนตกมันลงไม่ได้มันอุ่นได้อยู่บ่ลงไม่ได้นี่
ปิดปิดช่องออกมันก็ได้เลย
ปิดช่องออกเลย
ไม่ให้มันรั่วไหลออก
มัน
ที่จริงของมันก็มีแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนนะ
เออมันต้องเป็นของมันเอง อันนี้มันใหญ่ไปนี่ แต่เราก็ได้มั้ง
น้ำใหม่เป็นหยัง อ๋อจ้า
อันนี้
จ้า
ได้อยู่นะ อันนี้สวยอยู่
มาเด้อกินทุเรียน
ไปก็ไปเจ็บไป
น้ำใหม่ น้ำใหม่ น้องเคย ว่าแต่จอนคุณจักอยู่บ่
โอ้ จนจะตายนะ เต็มหมดเลย ว่าจะเอาไปสักครึ่งเกือบเฮีย ใส่แว่นเนี่ยไม่เห็นเลย บัง
อุ้ยลูกนี้ก็สวยนี่โลละร้อยนะ อันนี้ก็โลละร้อยนะครับ ลูกที่สามดู สวยงาม ลูกแรกอาจจะแบบสุกเกินไป ลูกแรกมันสุกเกินไปมันเป็นแบบออกปลาร้า แต่ลูกสองลูกสามนี่คือแบบ
ไซส์เดียวกันเลยแต่คนละเจ้าขายราคาต่างกัน
หืม
ราคาต่างกันไซส์เดียวกันนั่นแหละ
อืม
คนละเจ้า
นี่ถ้าสีอย่างเงี้ย
เออมันต้องเป็นสีเหลืองมันเป็นสีออกขาว
แซ่บ อืม นี่น่าจะไม่มี
ๆหมดแล้ว หมดแล้วมันไม่ใช่ภูมิแล้วหมดแล้ว มันมี
นี่
เออนั่นสวยสีสวย
อู้ อะไรลูก หมาที่สวนเนี่ยมันก็ชอบกินทุเรียนด้วยนะ
อืม
นั้นมีอยู่
แต่คนบอกกินสิกินเหล้าเลย กินไปเป๊กนึงกิน ไม่ได้กินข้าว
อย่าอย่าไปกินด้วยกันเด้อ เดี๋ยวมันจะเน่า
นี่เราบอนี่
มันออกร้อนใน
มันบอกเป็นแต่กินเนี่ยมันยาดองกับสด กินมัน
อันนี้ ลูกที่สี่นะครับ โลละหนึ่งร้อยบาท แม่เอามีดน้อยๆมาให้หน่อยดิ
พวกนี้มีแน่นอน
เปลือก เปลือกบางมากนะ เนี่ย เปลือกบาง เนื้อเยอะ
จะทำอะไร
สีสวยมาก
มีด
เข้มเอาไว้มาแกะไง
โอ้มันมันหน่วยน้อยแต่มันกับเนื้อมัน <laughs> เนื้อเนื้อมันหลายตัวไหน
ใช่ ใช่ เนื้อเยอะอยู่ คุ้มอยู่นี่นี่
เออ
นี่
เออถือว่ารอบนี้สวยอยู่กับกับกับปีกายนี่ห่างคนละโยชน์เลย
ใช่ถือว่า เออถือว่าเราคุ้มอยู่ปีนี้
ปีกายเนี่ยโหเรื่องทุเรียนมาสักอย่าง
โล โลละร้อยแล้วอยากจะร้องไห้ปีที่แล้วอืมดูคุ้มมาก
อันนี้สวยอยู่
เนี่ยอันนี้คืออ่าสี่ลูกอ่ะสามร้อยสามร้อยใช่ไหมแม่สามร้อยบาทเดี๋ยวให้เขาดูนะ
โอ้สวยว่ะ
ดู
นี่สามร้อยบาท
อันนี้คือสามร้อยบาทนะครับเนี่ย้
อุ ย
เยอะมากคือสี่ลูก
ดีกว่า
มันมัน
อุ้ยดีกว่าไปซื้อเป็น
ดีกว่าแบบซื้อเป็นแพ็คเป็นแพ็ค
มันตก ใช่มันมันตก
โอ้ย
ไปเนาะ
โลละหนึ่งร้อยบาทซื้ออยู่ที่ตลาดวารินเจริญศรีนะครับ
แพ็คไอ้สอง เนี่ยสองสองคู่นี่ ห้าร้อยเห็นหมด
สี่โลเออรสชาติหวานนะนะเนื้อยังดีอ่ะเนี่ย
ยังดีถือว่าโอเคเลยนี่
เดี๋ยวจะพาให้ดูเนื้อ
อืมยังเหลืออีกสามลูก
นี่นะ
โอเคอยู่นี่ตอนนี้
นี่ดูเนื้อ
ทั้งหมดนี้ไม่ถึงพัน
โอ้โหดูเนื้อสวยมากกรอบนอกนุ่มในนะครับ
ลงทุนเท่าไหร่วะ
ถือว่าโอเคเลยเลยนี่
ดู
อืมดีกว่าซื้อเป็นเป็นแพ็ค
ดู อืมหวานมันอร่อย
หิวข้าว
อืม
ไอ้ไอ้ที่อันนี้ถ้ามันยังไม่แก่ยังไม่สุกก็จะเพิ่งแกะแกะแต่ลูกมันสุกก็พอ
จะมั่นใจเหรอชอบมัน
ใช่สองลูกนี้ยังไม่ไม่แก่มากหรอกยังยังไม่สุกมากไม่ใช่ไม่ยังไม่แก่มาก
อืม อืม
นี่มันก็ปิดแบบฝาสีแดงนี่โอ้มันมาปิดก่อน
ไม่เหรอ มีอีกลูกหนึ่งนะแกะลูกนี้ก่อนแล้วกันที่มันแตกอ่ะลูกเนี้ย
อืมอันนี้
ไม่ใช่ใช่อยู่บนลูกนี้หรือจะเปลี่ยนลูกใช่ไหม
ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะเอาก็มันมีอยู่แค่เนี้ย
มันไปเสร็จหมดว่ะ
อะไร
อันนี้เป็นโลละร้อยสามสิบ
อะไร
ช้อน
มันไซส์เดียวกันนะ
บวงที่อยู่ตรงนี้เลย
แต่เขา
เอาไปเก็บข้างใน
ขายไม่เท่ากัน
ฮะ
ก็เหมือนกันเลยแหละก็แล้วแต่ความโชคดีของเราอืมเหมือนกันเลยดูโลละร้อยสามสิบก็เหมือนกันกับโลละร้อยมันแกะง่ายนะทุกคนแกะง่ายๆแบบสบายๆเลยเพราะว่าทุเรียนมันสุกแล้วไงแต่มันไม่เละนะสุกพอดีนี่สวยงามมากดูอืม
เก็บไว้ข้างในเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อร่อย มีลูกเดียวแหละที่มันสุกจัดเกินนอกนั้น
ไม่ผิดหวังเลยเนาะ
อืม
เที่ยวนี้
ถือว่าโอเค
เนี่ยแพ็คนี้ถ้าถ้าไปซื้อเป็นโอ้ยหมดนี่ถ้าไปซื้อเป็นเป็นแพ็คน่ะมันก็เป็นพันแล้ว
หน่วยพันบอกว่าสองมันนิดเดียวหนึ่งได้พันหนึ่ง
อันนี้แกะไปห้าลูกนะทุกคนก็
สองไป
ห้าลูกนี้ก็รวมๆแล้วประมาณไม่ถึงห้าร้อย นะประมาณเนี้ย ไม่ถึงห้าร้อยอุ้ยหนักมาก
สวย สุดยอดเลยนี่ถือว่าถูกมากเลยรอบนี้
เดี๋ยวเอาตาชั่งมาชั่งดู เดี๋ยวไปเอาตาชั่งมาชั่งดูว่าเราได้เนื้อเท่าไหร่ เดี๋ยวเราดูนะว่าจะได้เท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้ขึ้น นี่มันเลยไปหนึ่งขีดนะ ตาชั่ง เพราะว่ามันหนัก ตัวของภาชนะ ด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะได้เท่าไหร่ ทุเรียนห้าลูก ห้าลูกประมาณ รวมๆแล้วประมาณไม่เกินห้าร้อยอะที่เราลงทุนไป ทุเรียนโลละ มันมีโทโลละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนะสี่ลูกแล้วก็โลละร้อยสามสิบบาทอีกหนึ่งลูก นี่ ดูสิ ปึ๊บเท่าไหร่ หนึ่งโลแปดขีดเนาะอันนี้ก็หักไปหนึ่งขีดก็เหลือโลเจ็ดขีด หนึ่งโลเจ็ดขีด ราคาไม่ถึงห้าร้อยนะครับมีอยู่จริงนะ ซื้อมาจากตลาดวารินเจริญศรีนะครับ ตรงนี้อุบลราชธานี เราแกะมาก่อนห้าลูกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปชิมกันแล้วครับสวัสดีครับ